มะเร็งเต้านมเป็นสาเหตุการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรทั่วโลกในปัจจุบัน โดยเฉพาะประชากรเพศหญิงนะครับ วาเลนไทน์ปีนี้นะครับแชมป์อยากเชิญชวนเพื่อนๆทั้งผู้หญิงทั้งผู้ชายนะครับมาตรวจหามะเร็งเต้านมด้วยตนเองนะครับผมเพราะว่าในปัจจุบันนะครับมะเร็งเต้านมไม่ได้เป็นเฉพาะในผู้หญิงแล้วนะครับในผู้ชายก็เป็นกันนะครับวิธีการตรวจมะเร็งเต้านมทำได้ไม่ยุ่งยากเลยนะครับเพื่อนๆเรียกว่าวิธีการตรวจแบบเลขหนึ่งไทยหรือตรวจแบบก้นหอยนะครับวิธีการตรวจนะครับให้เพื่อนๆนะครับถอดเสื้อหรือยกทรงออกนะครับแล้วก็ ไปยืนที่หน้ากระจกนะครับหลังจากนั้นนะครับเราจะตรวจข้างไหนก่อนให้ยกมือข้างนั้นขึ้นเหนือศีรษะแบบนี้ครับวิธีการตรวจนะครับให้ใช้มืออีกข้างหนึ่งนะครับเราจะใช้นิ้วประมาณ3นิ้วนะครับคือนิ้วชี้นิ้วกลางแล้วก็นิ้วนางนะครับในการตรวจนะครับโดยการตรวจนะครับเราจะตรวจเริ่มจากบริเวณหัวนมก่อนนะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็จะคลำเป็นรูปเลขหนึ่งไทยนะครับวนออกไปนะครับหรือคลำแบบก้นหอยนั่นเองนะครับวิธีการคลำนะครับเราจะคลำอยู่2แบบนะครับก็คือคลำตื้นแล้วก็คลำลึกนะครับโดยการเริ่มครั้งแรกเราจะคลำตื้นก่อนนะครับคลำออกไปนะครับเป็นรูปเลขหนึ่งไทยนะครับคลำเบาๆนะครับว่าเราเจอสิ่งผิดปกติในเต้านมของเราหรือไม่นะครับ หลังจากที่เราคลำตื้นแล้วนะครับหลังจากนั้นเราก็จะคลำลึกนะครับเริ่มจากหัวนมก่อนเช่นกันนะครับคลำเน้นๆนะครับคลำดูว่ามันมีก้อนนุ่มหรือก้อนแข็งอยู่ใต้เต้านมของเราหรือไม่หรือว่ามีความผิดปกติอื่นใดในเต้านมของเราหรือเปล่านะครับเราจะคลำแบบนี้นะครับแล้วถ้าเกิดเราคลำเจอก้อนนั้นก้อนนั้นมันเจ็บหรือเปล่าหรือว่าไม่เจ็บนะครับเราจะทำแบบนี้นะครับเสร็จจากข้างหนึ่งแล้วเราจะมาตรวจอีกข้างหนึ่งนะครับทำเหมือนกันเหมือนเดิมนะครับก็คือเริ่มตรวจจากบริเวณหัวนมก่อนนะครับคลำตื้นนะครับเป็นรูปเลขหนึ่งหรือรูปก้นหอยนะครับวนออกไปนะครับวนออกด้านนอกแบบนี้นะครับเพื่อนๆคลำนะครับคลำตื้นนะครับ หลังจากที่คลำตื้นเสร็จแล้วนะครับเราก็จะคลำลึกอีกครั้งหนึ่งครับโดยการคลำเน้นๆนะครับว่าเราเจอก้อนหรือความผิดปกติในเต้านมของเราหรือไม่นะครับแบบนี้นะครับ คลำดูนะครับเพื่อนๆควรจะตรวจเต้านมอย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้งหรือว่า ควรตรวจทุกวันได้ก็ไม่ผิดนะครับหรือเพื่อนๆจะสะดวกตรวจเดือนละครั้งก็ไม่เป็นไรครับที่สำคัญนะครับหากตรวจพบความผิดปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นก้อนนุ่มหรือก้อนแข็งทั้งที่กดเจ็บและกดไม่เจ็บแล้วก็ทั้งที่เป็นก้อนที่สามารถเคลื่อนไหวได้หรือเคลื่อนไหวไม่ได้นะครับเพื่อนๆก็อย่าได้ดิ้งนอนใจนะครับเพราะโดยปกตินะครับเต้านมของเราจะต้องไม่มีก้อนหรือความผิดปกติใดๆนะครับหากเพื่อนๆพบว่าในเต้านมของเรามีความผิดปกติเช่นมีก้อนหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับควรจะปรึกษาผู้เชี่ยวชาญนะครับวาเลนไทน์ปีนี้นะครับอยากให้ทุกคนรักตัวเองให้มากๆนะครับแล้วก็รักคนที่เรารักด้วยนะครับหากรักใครชอบใครก็อย่าลืมแชร์ต่อคลิปวิดีโอนี้ให้เขาทราบด้วยนะครับผม